สวัสดีค่ะ เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงแม่ครูบ่ เมื่อคืนฝันเห็นปู่ค่ะ ฝันเห็นปู่เพิ่นมาแม่ครูจะเอาไอ้ ซุ่ม เพิ่นเอิ้นหยังล่ะ เถียงนาน้อยเห็นไหมค่ะเป็นซุ่มไม้ไผ่เห็นไหมค่ะแม่ครูเอามาไว้ถ้าเฮ็ดเป็น ที่ดูแลเด็กไอ้หลานแม่ครูนี่เนาะว่ามัน จะเย็นจะสบายเนาะค่ะก็เลยได้เอาซุ้มมาตั้งอยู่หน้าเทวาลัยนี่นะหน้าบ้านปู่นี่ล่ะ เมื่อคืนแม่ครูเลยฝัน แต่ว่าเอามาไว้โดนแล้วล่ะค่ะเอามาไว้โดนเอามาเลี้ยงหลานเพราะว่าตอนนี้ พัฒนาการของเขาถึงใกล้จะคลานแล้วจังซี่เนาะก็เลยเฮ็ดเป็นแบบว่ากันไม่ให้น้องคลานตกจังซี่เนาะก็เลยได้เอาอันนี้มาเนาะค่ะ ที่นี่เมื่อคืนน่ะแม่ครูละฝันเห็นปู่ ว่าปู่น่ะ มานั่งแต่เป็นในความฝันน่ะคือเป็นยามมื้อเช้าเด้ค่ะเป็นยามมื้อเช้า เห็นเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นละกวยหลานแม่ครูอยู่เนาะค่ะกวยหลานแม่ครูแม่ครูก็เลยว่าเอ้า คือจังละ แม่ครูตื่นไปแต่เช้านี่ล่ะในความฝันเนี่ยค่ะตื่นไปแต่เช้าแล้วออกไปเห็นเอ้า มาหยังแม่ครูละว่าจังซี่ล่ะ เอ้าก็มาซอย มาซอยมึงอันหลานมาซอยเลี้ยงหลานแล้วก็ไอ้ มากินข้าวนำเพิ่นว่าจังซี่ ก็มากินข้าวง่ายนำเพิ่นว่า แม่ครูก็เลยว่าเอ้า กินข้าวง่ายจังใดคือบ่บอกแม่ครูว่า คือสิหากับข้าวทันสิท่าอยู่เพิ่นว่าสิท่ากินอยู่ว่าซั่น แต่ในความฝันนะเพิ่นเอานาคมานำเด้ค่ะเพิ่นเอานาคมานำ เป็นคือจังว่า ผู้ชายสองแม่หญิงหนึ่ง นาคน้อยนะคะเพิ่นเอามานำ แล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิมากินข้าวนำเด้อว่าซั่น ในความฝันเนี่ย กับข้าวที่จะเตรียมให้เราเป็นคือจังโต๊ะกินนี่ล่ะค่ะเป็นคือจังโต๊ะกินนี่ล่ะทากินอันนี้ล่ะเพิ่นว่าทากินอยู่บ่ได้กินจักเที่ยเพิ่นว่าสิบ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่น ไอ้ แม่หญิงผู้หนึ่งก็เลยเอิ้นเนาะค่ะเอิ้นขึ้นรถ เอิ้นขึ้นรถพี่พี่ว่าซั่น อันเตรียมไว้ให้เพิ่นแล้วว่าซั่นไอ้เตรียมไว้เพิ่นแล้วนี่มากินอยู่นี่ว่าซั่น แต่โต๊ะกินน่ะเอาไปตั้งไว้รถซาเล้ง รถซาเล้งอยู่บ้านแม่ครูนี่ล่ะเอาตั้งไว้เพิ่นก็ขึ้นไปกินเพิ่นว่าเอ้าคือบ่มีเค้กเพิ่นว่าเอ้าคือบ่มีเค้กว่าซั่น เอ้าสิกินอันปู่สิกินเค้กนำบ่แม่ครูว่า เอาก็กินเอาตัวเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้สันโดนแล้วบ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่นเพิ่นก็เลยมากินข้าวได้กินอยู่ได้ค่ะข้าวก็ได้กินแล้วเพิ่นก็ให้แม่ครูกินนำแม่ครูก็ได้กินอยู่ค่ะแล้วก็ได้ตัดเค้กมาพร้อมตัดเค้กเพิ่นก็ตัดเค้กมาให้แม่ครูกินแม่ครูก็กินเค้กอ่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นคือจังสตรอเบอรี่นี่ไหมค่ะเป็น คือจังสตรอเบอรี่คือจังเค้กอยู่ เซเว่นอีหยังสิเห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นแบบนั้นน่ะ บัดนี้เพิ่นเลยให้แม่ครูกินแม่ครูก็กินอยู่เนาะเพิ่นว่า กินอันไอ้เนี่ย ที่มานี่ก็สิมากินข้าวนำแล้วก็สิมาเมืองหลานให้เพิ่นว่าจังซี่น่ะมาเมืองหลานให้ ก็ แม่ครูน่ะ ก็เลยบอกว่า จะให้กินน่ะก็คือไปกินอยู่เทิงซาเล้งเพิ่นว่าไปกินอยู่เทิงซาเล้งมีแม่หญิงเอิ้นขึ้นไปกิน แม่ครูฝัน ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ตื่นเนาะก็หูเมื่อขึ้น แต่ในความฝันน่ะได้อยู่ได้กินอยู่เด้ท่านผู้ชม แล้วก็มีนาค3ตัว มีเด็กน้อย เพิ่นกวยเด้ค่ะเพิ่นกวยคือเพิ่นก็กวยหลานแม่ครูในความฝันน่ะเพิ่นก็กวยหลานแม่ครูหลานแม่ครูก็นอนอยู่เทิงเปเพราะว่าหม่องที่แม่ครูเอาศาลาน้อยนี่มาไว้นี่ก็คือ ไว้ท่าเลี้ยงหลานเพราะว่า มันจะบ่ได้ร้อนเนาะค่ะจังบ่ได้อยู่ในห้อง แอร์บ่ได้อยู่ไอ้นี่เนาะเพราะว่าเฮาจะมาอยู่แต่ในห้องเด็กน้อยก็บ่เป็นตาอยู่ก็เลยเฮ็ดซุ้มเนาะค่ะเฮ็ดซุ้มให้อยู่แบบโล่งๆจังซี่เนาะ เย็นสบายพร้อมจังซี่ ในความฝันเพิ่นมาเลี้ยงซอยอาจจะเป็นเพราะว่าหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะช่วงประมาณวันที่24น้องไข้เนาะค่ะน้องไข้ขึ้นสูงแล้วแม่ครูก็เลยเอาตัวเลขนี่ไปหาเพิ่นขึ้นไปเทิงเทวาลัยเนี่ยก็ไปบอกเพิ่นเนาะค่ะบอกว่าปู่ตัวเล็กไม่สบาย ให้หายเร็วๆหน่อยนะน้องเป็นไข้เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยจะเลี้ยงยากจักหน่อยนั่นก็คือน้องเป็นเขาเอิ้นโรค G6PD บ่ค่ะหมายถึงว่าจะเป็น เม็ดเลือดแตกตัวง่ายจังซี่เนาะค่ะเวลาไข้เนี่ยเฮาก็ต้องดูแล มากกว่าเด็กน้อยปกติจังซี่นะคะถ้าเกิดไข้ เขาจะไม่ให้ไข้ขึ้นสูงเนาะค่ะและอีกอย่างนึงตอนนี้เด็กน้อยนะเพิ่น เพิ่นก็มีไข้หวัดใหญ่บ่ค่ะ ตอนนี้เด็กน้อยเป็นหลายเนาะค่ะก็ไห้ระงมอยู่ ทีนี้ก็เป็นสองคืนเนาะค่ะคืนที่สองนี่แม่ครูเลยฝันว่าปู่มาเมืองซอยเนาะค่ะแม่ครูก็เข้าไปกับหลานไปขอเพิ่นนั่นล่ะค่ะไปขอเพิ่นให้ปกปักรักษาให้ดูแล หลาน ปู่เอ้ยลูกหลานนั่นน่ะนมก็สิเบิดแล้วแม่ครูว่า ให้ขอค่านมแม่เด้อว่าซั่นแม่ครูพาหลานไปหมู่บ้านเนาะค่ะหมู่บ้านช่วงสักประมาณ9 โมง 10 โมงนี่แหละค่ะขึ้นไปหาเพิ่นเนาะ ที่ขึ้นไปกินอยู่เทิงรถแม่ครูจะให้เมืองค่ะนี่ มันจะเป็น9317เนาะค่ะ ลองเอาไป ฟังโขงมึงเด้อค่ะเอาไปฟังโขงแล้วก็จังไปไทยเด้อค่ะนี่มันเป็นเลขตัวนี้สีมาบอเนาะ สีมาบอแต่แม่ครูก็ขอบอกนะคะคือมันเป็นเพียงความฝันเนาะค่ะเป็นเพียงความฝันแต่ เพิ่นบอกว่าให้ไปกินอยู่เทิงซาเล้งเนาะค่ะเพิ่นก็ขึ้นไปกินข้าวอยู่หั่นเนาะขึ้นไปกินข้าวเพิ่นก็ถามกินเค้กนำนี่เลขทะเบียนรถนั่นก็คือ9317เนาะค่ะ ลองไปพิจารณาเมืองเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อท่านผู้ชม นี่ก็คือความฝัน ได้ นี่ค่ะ ได้มาตัวนี้เนาะได้มาตัวนี้แม่ครูก็สิ คันเฮาเราลงในกลุ่มในด้อมเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกให้เว้าว่าด้อมว่าซั่น ก็ จะเอาลงให้มึงอยู่เนาะค่ะแล้วก็ถ้าเกิด จะพูดคลิปแล้วก็ส่งนี่คือมันยาวเนาะค่ะมันยาวมันส่งลงบ่ได้เนาะค่ะส่งลงด้อมบ่ได้แต่ส่งลงตัวเลขก็ได้อยู่แต่แม่ครูน่ะก็จะมาพูด ให้ฟัง ในเพจเนาะค่ะแล้วก็ใน YouTube จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าเพจน่ะแม่ครูมีแต่ คำภาพาโชคเด้อค่ะจังใดก็ฝาก FC เข้าไปกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็เพจนำแน่เด้อค่ะพอได้ค่านมหลานเด้อเพจผ่านแล้วเด้อค่ะผ่านแล้วตอนนี้ได้83เหรียญแล้วนะคะเดี๋ยว83เหรียญเปลี่ยน83เหรียญแล้ว ในเดือนนี้เนาะค่ะแต่ว่า100เหรียญ จังสิได้เงินเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ขอพี่ๆน้องๆนะคะขอ FC แม่ๆยายๆไปกดให้หลานเนี่ยเด้อพอหลานได้ค่านมเนี่ยเด้อเพิ่นผ่านแล้วนะคะเพจนั่นก็คือ คำภา พาโชคเนาะค่ะอยู่ในเพจเขาไปติดตามเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าหายไปไหนมาเนาะค่ะตอนนั้นก็ถือ ปิดกั้นการมองเห็นเนาะค่ะเขาก็ได้อันนี้ก็เลยเฮ็ด เดือนที่แล้วก็ได้นะคะเดือนที่แล้วนี้ได้อยู่ 4,000 บาทเนาะค่ะเงินในอากาศมีจริงเพิ่นว่าเงินในอากาศมีจริงเนาะค่ะใน YouTube ก็ได้คือกันเนาะค่ะ ละผ่านแล้วเรียบร้อยเพจก็ผ่านเนาะค่ะก็ได้เงินเดือนละเด้อ วังหันนี่ได้ 4,000 กว่าบาทเนาะค่ะแต่เลขงามงามเด้ 4,999 บาทไหม เลขงามงามค่ะก็ฝากในเด้อฝากติดตามเพจน้ำแน่ค่ะเพราะว่าเดือนนี้ได้แล้วเนาะค่ะได้93เหรียญแล้วเนาะค่ะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อค่ะเข้าไปดูแน่เข้าไปแล้วก็แชร์ให้กันในเด้อ เพิ่น จะมีทั้งเลียวเนาะค่ะมีทั้งเลียวด้วยเข้าไปมึงให้น้ำในเด้อท่านผู้ชมเอาลองเอาไปฟังโขงมึงเด้อนี่เด้อ9317นะคะสามารถไปรัฐบาลไทยเฮานำเด้อแล้ว วันที่ เดี๋ยวมึงเกินเนาะค่ะอาจจะเป็นเย็นนี้หรือพรุ่งนี้นะคะจะทำเอาตัวเลขของปูเนาะค่ะจะทำเอาตัวเลขของปูเอา จะได้ตัวใดเดี๋ยวจังมามึงกันค่ะ สวัสดีค่ะ